สนับสนุนรายการโดย True Corporation Gourmet and Cuisine.
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาวางแผนแล้วก็เตรียมกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันพรุ่งนี้กันนะคะ พูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจาก Asia Plus Group Holding ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประกิตครับ สวัสดีครับคุณประกิตครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสายคุณประกิตมีปัญหานะครับ ทีมงานกำลังเร่งติดต่อไปใหม่นะครับ วันนี้ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในบ้านเราช่วงเช้าเนี่ยแกว่งตัวในกรอบแคบๆ บวกลบประมาณสัก 2 จุด เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะครับ
ค่ะ
สลับกันไปนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างนิ่งทีเดียว แรงซื้อในกลุ่มพลังงานช่วยบวกหนุนเอาไว้
ค่ะ
ขณะที่แรงขายกลุ่มธนาคารพาณิชย์เริ่มเห็นตั้งแต่ช่วงเช้า แต่ปรากฏว่าในภาคบ่ายครับ โอ้โห เทกระจาดลงมาเลย กลุ่มธนาคารพาณิชย์หลายตัวนะครับ โดนขายหนักในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
SCB ไทยพาณิชย์หรือว่า KTB ธนาคารกรุงไทยนะครับ โดนขายหนักแล้วก็ทำให้บรรยากาศภาพรวมนั้นติดลบตามลงไปด้วย แรงขายที่เกิดขึ้นในวันนี้หลังจากในแบงก์หลายๆเจ้าเนี่ยทยอยปรับลดเป้าการเติบโตของแบงก์ในปีนี้ลงพร้อมๆกับการคาดการณ์ NPL ที่อาจจะเพิ่มขึ้น จะส่งผลกระทบต่อกลุ่มนี้มากน้อยและก็ยาวนานแค่ไหนคุยกันกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับ สวัสดีครับคุณประกิตครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเรามองแล้วก็ประเมินหุ้นกลุ่มแบงก์ยังไงบ้างคะวันนี้มีแรงเทขายออกมาค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวค่ะ
ก็ผมมองว่าเราก็จริงๆแล้วเนี่ยผลประกอบการกลุ่มแบงก์ก็ไม่ได้ออกมาเลวร้ายมาก
ครับ
นะครับก็อาจจะมีแค่ KTB TMB ที่มันค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมของกลุ่มเนี่ยจริงก็ออกมา 5.2 หมื่นล้านเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าดีกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะนะครับสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าตกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งสำรองหรือว่าตัวเลข NPL ที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นผมมองว่าการปรับลดลงของกลุ่มแบงก์รอบนี้เนี่ยมันคงหนักเกินไปหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราเข้าไปเก็บได้นะครับในแบงก์บางตัวเช่นอย่าง KBank SCB หรือ BBL เนี่ย ว่าถ้าอ่อนตัวลงมาเนี่ยมันสามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าในแง่ของผลประกอบการแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่เลวร้ายนะครับ
ค่ะจากการประเมินในทิศทางของผลประกอบการในกลุ่มที่เหลืออยู่นะคะอย่างช่วงนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มแบงก์อาจจะดูมีความไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ว่าหุ้นกลุ่มพลังงานก็เริ่มขานกลับขึ้นมาหลังจากที่ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวขึ้นมาเราประเมินกลุ่มที่เหลืออย่างไรบ้างอะคะ
คืออย่างกลุ่มพลังงานนี่เราก็เคยคุยกันหลายครั้งนะครับว่า ผลประกอบการในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น อาจจะไม่ได้ ดีมากไปกว่าไตรมาสหนึ่งเมื่อปีที่แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะดีกว่าไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับ ปัญหาเรื่อง stock loss เนี่ยอาจจะยังมีอยู่บ้างแต่ว่าจะไม่เยอะนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือในแง่ของการดำเนินงานเนี่ยมันดีขึ้น เช่นกลุ่มโรงกลั่นเองเนี่ยก็ได้เรื่องของค่าการกลั่นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับปิโตรเคมีเองเนี่ยพวก
ครับ
spread ปิโตรเคมีสายโอเลฟินนะครับก็ยังค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันดีขึ้นนะครับอาจจะไม่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วแต่ว่า จะพลิกจากที่ขาดทุนไตรมาสสี่มาเป็นกำไรเนี่ยอันนี้แน่นอนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
กลุ่มพลังงานอย่างคุณประกิตบอกนะครับว่ามันน่าจะดีขึ้นละแต่หลายคนก็รู้สึกว่าราคามันไม่ค่อยจะไปไหนเลยน้ำมัน rebound ขึ้นมาตั้งเยอะแต่ว่ากลุ่มพลังงานก็ rebound มาก็โดนขาย rebound มาก็โดนขายจนหลายคนเริ่มจะถอดใจครับเอ๊ะต้องขายตามหรือเปล่ายังกอดข้ามไปเลยได้ไหมหรือว่าต้องมีการขายไปเหมือนกัน
ก็ยังกอดข้ามได้นะครับโดยเฉพาะอย่างตัวปตท.เองเนี่ยเราก็
ครับ
วันนี้เลือกให้เป็นหุ้น top pick อยู่นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง laggard นะครับยังขึ้นค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันที่ไปแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาปตท.เองเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาเกือบ
ครับ
12% ได้ นะครับก็ ยังคิดว่าแม้ว่าจะขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ยังสามารถถือต่อได้เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ เอเชียพลัสเองเนี่ยน่าจะมีการปรับประมาณการขึ้นมานะครับแล้วก็มีการปรับ
ครับ
fair value ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมกลุ่มนี้ก็คือชอบปตท.ที่สุดสผ.ล่ะครับยังชอบอยู่หรือเปล่า
ก็สผ.ยังเหมือนกันนะครับก็คือชอบทั้งคู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครที่น่าจะดูดีเนี่ยผมคิดว่าปตท.น่าสนใจเพราะว่าท็อปเองเนี่ยก็จะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นสผ.มีผลประกอบการที่ดีขึ้นซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าดีขึ้นเนี่ยก็แปลว่ามันก็จะดีไปถึงตัวบริษัทแม่ด้วยก็คือตัวปตท.
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไปดูถึงผลการประชุมกนง.นะคะที่จะมีการประชุมกันในกลางสัปดาห์นี้ถือว่าตลาดมีการคาดการณ์ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยอย่างไรและเขามีการจับตาประเด็นอะไรเป็นสำคัญบ้างคะ
ตอนนี้โดยภาพรวมเขาก็มองว่ากนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ
ค่ะ
จากผลสำรวจของอย่างบลูมเบิร์กเองเนี่ยก็ ชัดว่า7จากใน9นะครับนักเศรษฐศาสตร์นะครับก็มองว่ากนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ซึ่งตลาดก็มองกันว่าจะคง นะพอตลาดมองว่าคงเนี่ยเราถึงได้เห็นแรงขายทางกำไรในกลุ่มอสังหาออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยความเป็นไปได้ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% เนี่ยผมก็มองมันมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าถ้าเราไปดูที่รายงานการประชุมของกนง.เองเนี่ยเราก็จะพบว่ากนง.เองก็ อยากจะรอดูนะครับผลจากการลดดอกเบี้ยครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะดูเรื่องของการใช้นโยบายการคลังนำหน้ามากกว่าการใช้นโยบายการเงินนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย
อืม
ถ้าลดดอกเบี้ยลงไปอีกเนี่ยนะครับในทางที่เพิ่งลดไปเนี่ย มันก็จะเหลือขีดความสามารถนะครับในการที่จะลดดอกเบี้ยในครั้งถัดไปเนี่ยลดน้อยลงนะครับก็คิดว่าครั้งนี้น่าอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ
ครับผมการคงดอกเบี้ยของกนง.ในรอบนี้เนี่ยจะนำไปสู่การลดดอกเบี้ยได้ในรอบต่อไปไหมครับเทรนด์ดอกเบี้ยในบ้านเราประเมินว่ายังลดไหมครับ
คือมันก็ยังมีการประชุมอีก 5ครั้งที่เหลือซึ่งคงมีลด
ครับ
แน่ๆนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมคิดว่ากนง.เองก็คงอยากดูผลจากการที่เพิ่งลดดอกเบี้ยไปนะครับแล้วก็เก็บกระสุนไว้ก่อน
อืม ครับ
นะครับ
ครับผม
ค่ะมองหุ้นในกลุ่มไหนที่พอจะมีจังหวะในการเล่นหรือว่าซื้อขายกันในช่วงนี้บ้างคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอืม
เราก็มองว่ากลุ่มพวกผลประกอบการ
ค่ะ
ที่ น่าจะออกมาโดดเด่นในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็พวกนี้เป็นกลุ่มที่น่าเล่นได้นะครับโอเคกลุ่มพลังงานแน่ๆก็เป็นกลุ่มที่มีผลประกอบการฟื้นตัวพวกนี้ก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับปตท.ปตท.สผ.
ค่ะ
PTTGC ส่วนกลุ่มอื่นๆที่จะมีผลประกอบการโดดเด่นในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราก็มองไปที่พวกวัสดุก่อสร้างเช่นตัว VNG
อืม ครับ
นะครับพวกขนส่งทางเรือ RCL นะครับแล้วก็ พวกรับเหมาก่อสร้างนะครับเช่นตัวไพลอนแล้วก็ตัวซินเทคนะครับ
ครับผมกลุ่มวัสดุก่อสร้างพอคุณประกิตพูดมาวันนี้นึกได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยนะครับปูนใหญ่โอ้เด้งขึ้นมาต่อเนื่องทีเดียวต้องขายไปบ้างหรือยังครับหรือยังถือได้อยู่ครับ
ก็เป็นหุ้นที่เรา เคยพูดถึงอยู่แล้วนะครับว่าผลประกอบการจะน่าสนใจมากในงวดไตรมาสหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่โดดเด่นมากแต่สามารถซื้อเก็บได้นะครับก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังเป็นหุ้นที่ให้ถือต่อได้ครับ
ครับ ครับ ครับผม กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่วันนี้ลงมาหนักๆแบบนี้เนี่ยเข้าไปซื้อได้หรือยังครับหรือว่าต้องรอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนครับคุณประกิต
ก็จริงๆอยากให้รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของK-Bank
ครับ
BBL SCB เนี่ยผมว่าน่าซื้อสะสมได้แต่ว่าอย่างในส่วนของ KTB
อืมครับ
TMB เนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนดีกว่ารอดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเราไปมองกลุ่มสินเชื่อ Nano Finance กันบ้างค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างมาแรงนะคะแถมยังมีการเตรียมการในเรื่องของการอนุมัติกันอีกหลายรายเลยทีเดียวเราประเมินธุรกิจนี้รวมไปถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยว่ามันน่าจะมีผลดีต่อทิศทางของธุรกิจอย่างไรบ้างไหมคะ
คือถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยยิวที่มันเกิดขึ้นผมว่ามันก็ไม่ได้สูงโดดเด่นอะไรนะครับเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่มันจะขึ้นมาในพอร์ตของบริษัทที่จะให้ ดำเนินการธุรกิจทางด้านนาโนไฟแนนซ์นะครับผมว่ามันก็คงไม่ได้ทำให้ผลประกอบการโดดเด่นมากนักนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราไปดูความเสี่ยงเป็น NPL มันก็จะมีสูงมากขึ้นด้วยนะครับก็คิดว่าคงไม่ถึงขนาดจะ
ค่ะ
ทำให้พลิกฟ้าพลิกฝนทำให้ผลประกอบการดีขึ้นมาอย่างทันอกทันใจนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังมากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ
sentiment เชิงบวกนะครับเราก็แนะนำว่าก็สามารถเทรดได้สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Nano Finance นะครับ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณประกิตครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของภาพรวมการลงทุนที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะแล้ววันพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดิมนะคะ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ